อ้าวลูกหลานอยู่ในความสงบ <coughs> เดี๋ยวหลวงพ่อจะอ่าน หลวงผอ.หลวงตาหวด ลูกหลาน ตระกูล พร้อมกับนั่นน่ะหลวงตาหวดกับ พร้อมครอบครัวลูกหลาน หลวงตาหวดเนี่ยนะเคยเป็นผอ.เป็น อะไรสมัยก่อนนะอยู่ทางอำเภอเดียวอย่างหัวหน้าหัวหน้าหมวดการศึกษาเนาะ
เป็นรองผู้อำนวยการเขต
เดี๋ยวนี้เป็นเป็นรองผู้อำนวยการเขตนะ
ครับตำแหน่งสุดท้ายครับ
เออตำแหน่งสุดท้าย แต่ก่อนเคยมาอยู่อำเภอนายูงของเรา ทีนี้ท่าน บวช เมื่อ เมษาปีปีห้าแปด บวช ในงาน บวชเฉลิมพระเกียรติพระเทพ ก็เลยไม่สึกเลย อยู่ตลอดมา แต่นี้ก็ท่านมันก็อยู่มาอยู่ที่วัดนาคำน้อยของเราเนี่ยนะเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่นี่แหละ แล้ว <coughs> ท่านก็บอกว่าท่าน จะถวายที่ดิน ทางไปทางหลังที่ว่าการอำเภอ ที่ท่านมาซื้อที่นี่ หลวงพ่อก็ถามว่าที่ดินมีอะไรไหมบอกว่าลูกหลานก็พอมีหรอกที่อื่นก็มีอยู่ตรงนี้ จะถวาย ไว้ที่วัดนะ แล้วนี่ก็เลยเป็นหนังทำเป็นหนังสือขึ้นมานะ สัญญาโอนยก ให้ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ทำที่วัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีวันที่ยี่สิบหกเมษายน จะถวายในวันเกิดของหลวงพ่อนะ วันที่ยี่สิบหกเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนังสือสัญญานี้ทำขึ้นระหว่าง นางตะวันพุ่มชบาอายุสามสิบหกปีอยู่บ้านวงเล็บอยู่บ้านเลขที่ สองสามแปดทับยี่สิบเอ็ด ถนนอดุลยเดช ตำบลหมักแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งต่อไปนี้เรียกว่าผู้ให้ฝ่ายหนึ่งกับวัดป่านาคำน้อยโดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโกเจ้าอาวาส ซึ่งต่อไปในสัญญานี้เรียกว่าผู้รับ อีกฝ่ายหนึ่งทั้งสองฝ่ายได้ตกลงทำสัญญากันโดยข้อความดังต่อไปนี้หนึ่ง ข้อที่หนึ่งข้อหนึ่งผู้ให้ตกลงให้โดยโอนทรัพย์สินกรรมสิทธิ์กรรม เป็นสิทธิ์และกรรมสิทธิ์ของผู้ให้แก่ผู้รับ และผู้รับตกลงยอมรับ เอาทรัพย์สินของผู้ให้ซึ่งมีรายละเอียด ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง สิทธิ์ครอบครองในที่ดินตามแบบ ประเภทพทบห้า เลขที่สำรวจ หกสิบสองทับ ห้าสิบเจ็ด ขีดหกสิบ จำนวนหนึ่งแปลงเนื้อที่ยี่สิบห้าไร่ ซึ่งตั้งอยู่หมู่สิบบ้านนาคำน้อยตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี ดังปรากฏตามแผนผังที่ตั้งของที่ดิน แบบท้ายสัญญานี้และ ให้ถือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาด้วย หนึ่งจุดสอง ต้นยางพาราอายุห้าปีจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต้น ต้นสักยี่สิบปีอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งปลูกในที่ดินผืนดังกล่าว การมอบที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวข้างต้นนี้ผู้ให้ประสงค์จะยกให้วัดป่านาคำน้อย เพื่อเป็นสมบัติเป็นศาสนสมบัติในพระพุทธศาสนาตลอดไป ข้อที่สองที่ดินดังกล่าวตามข้อหนึ่งผู้ให้ ขอรับรองว่าเป็นที่ดินของผู้ให้มีสิทธิ์ครอบครอง โดยถูกต้องสมบูรณ์ซึ่งได้รับโอนสิทธิ์ครอบครองดังกล่าวมาจาก นายหวดบุญประเสริฐหรือพระหวดวรวัฒโน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อสามผู้ให้สัญญาว่าทรัพย์สินยกให้ดังกล่าวตามข้อหนึ่งไม่มีภาระติดพัน และ และหรือการโอนสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น หากมีปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นผู้ให้ยินยอมจะเป็นผู้ปลดเปลื้องภาระติดพันต่างๆแทนผู้รับทั้งสิ้น ข้อที่สี่การให้ทรัพย์สินดังกล่าวตามข้อหนึ่งเป็นการให้ โดยไม่มีเงื่อนไขและค่าตอบแทนใดๆ และจะไม่มีการถอนคืนการให้โดยเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆ จากผู้ให้และ หรือทายาท ของผู้ให้ หนังสือสัญญานี้ทำขึ้นเป็นสองฉบับ คู่สัญญาทั้งสองฝ่าย ได้อ่านแล้วเห็นว่าถูกต้อง ตามเจตนาทุกประการ จึงได้ลงลายมือชื่อ ไว้เป็นสำคัญต่อหน้าพยาน นางตะวันพุ่มชบา ผู้ให้ หลวงพ่ออินทวายสันตุสโกผู้รับ พระหวดวรวัฒโท พยาน นางเตย บุญประเสริฐพยานโอ้ นายนายเขต บุญประเสริฐ พยาน นายชัชวาน บุญประเสริฐพยาน นาย อาอารุ นายอารุ ไมตรีสวัสดิ์ พยาน นางตุเนตรแสงสีพยาน นางอนง จิราพงศ์ พยาน นางคำบาง สง สงนอกพยาน ข้าพเจ้านายปราโมทพุ่มชบาในฐานะสามีของนางตะวัน พุ่มชบาผู้ให้ขอแสดงความยินยอมให้ ภรรยาของข้าพเจ้ากระทำนิติกรรม ยกทรัพย์สินดังกล่าวตามสัญญานี้ให้แก่วัดป่านาคำน้อยทุกประการ ลงชื่อนายปราโมทพุ่มชบา ผู้ให้ ความยินยอมอ้าวพวกเราอนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะลูกหลานนะสาธุ ที่ยกพื้นแผ่นดินให้นี่ก็ ไม่ใช่ยกให้หลวงพ่อนะหลวงพ่ออายุมากขนาดนี้แล้วจะเอาไปที่ไหนอีกวะ <laughs> เมียแต่ยกไว้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนานะ ต่อไปภายภาคหน้าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นยังค่อยว่ากันตามขั้นตอนนะ ติดเดี๋ยวนี้ ในที่วัดของเราก็เราก็ มีคนถวายมาเราก็ปลูกพวกไม้สัก ไม้สักสองแปลงน่ะ <coughs> นี่แหละให้เป็นป่าดงพงไพ่ขึ้นมา หลวงพ่อเองไม่ได้คิดอะไรมากมีแต่ พอได้ที่ดินมามีแต่จะปลูกป่าปลูกป่าเท่านั้นแหละ ให้เป็นสมบัติของแผ่นดินนะ <coughs> ให้คืนป่าเอาไว้ เดี๋ยวนี้มันป่ามันหมดแล้ว <coughs> ต่อไปกันนั่น อาจจะปลูกพวกไม้ประดู่มะค่าตะเคียนทองไม้สัก ให้คือเป็นป่าดงพงไพ่ขึ้นมาอย่างน้อยก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องลูกหลานหรือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ของภิกษุสามเณรในอนาคตนะ มันยี่สิบห้าไร่ก็ไม่ใช่เล็กเหมือนกันนะ เป็นสถานที่ภาวนาเป็นที่ปลีกวีกหลีกเล้น ภาวนาได้นะเพราะนั้นหลวงพ่อเอง รับแล้วก็ขอขอบคุณขออนุโมทนา ในเจตนาดีของลูกของหลาน ที่หลวง ตาหวดเป็น ต้นหลักแล้วก็คุณโยม สองตายาย ที่เป็นอาจารย์ทั้งคู่เนี่ย ทั้งพ่อแม่ทั้ง ลูกหลานก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ทำการทำงาน ก็คิดว่าคงไม่หนักหนานะที่ท่านได้ถวายหลวงพ่อ ที่ดินแปลงนี้ไว้ในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ถวายหลวงพ่อนะลูกหลานนะให้ถือว่าสวถวายหลวงพ่อเป็นผู้รับ แล้วก็ผ่านหลวงพ่อไปก็คือพระพุทธศาสนา ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา โดยอานิสงส์ ถวายที่ดิน ไว้ในพุทธศาสนา ขอให้พวกเรา ตระกูลของเรา จงประสบแต่ความสุขความเจริญ และก็ถางหนทางไปสู่พระเจ้าจักรพรรดินะคือเป็นใหญ่ในแผ่นดิน อย่างน้อยก็ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนนะ ต่อเป็นก็เป็นกำนัน ต่อไปก็เป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นนายกตลอดนู่นล่ะ เป็นพระเจ้าแผ่นดินในอนาคตการเบื้องหน้า ถ้าหากว่าเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอยู่ก็ขอให้เป็นใหญ่ในแผ่นดินนะ อย่าอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใดคำว่าไร้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย อย่าได้มีทุกภพทุกชาตินะลูกหลานเนอะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้า เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้พระของเราทั้งหมดมีอยู่สิบ สี่สิบเก้าเหมือนกันนะ <coughs> พระทั้งหมดมีอยู่สี่สิบเก้าลูก <coughs> แล้วก็วันนี้เป็นวันพระ แรมแปดค่ำเดือนห้า เป็นวันพระเป็นวันปฏิบัติธรรมของพวกเรา เป็นวันรักษาศีลของพวกเราเพราะนั้นวันนี้จะได้ออกมาฉันข้างนอกศาลาใหญ่หลังนี้นะ วันพระวันเสาร์อาทิตย์นะ <coughs> สุดแล้วแต่ครูบา จะพา ออกมาฉัน ข้างนอก แต่ถึงยังไงก็ขอให้พวกเราทุกๆท่าน ถึงวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำหรือเป็นวันธรรมมัสวนะเป็นวันปฏิบัติธรรม ก็ขอให้พวกเราทุกๆท่านรำลึกไว้ในใจเสมอว่าเป็นวันสำคัญ วันหนึ่งที่พวกเราจะต้องปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมจะต้องรักษาศีล อย่างน้อยก็มีศีลห้า เรื่องของมีศีลแปด หรือว่า ไหว้พระสวดมนต์เป็นกรณีพิเศษ เชิดชูบูชา สรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ที่พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธบริษัทนะ ถ้ามากกว่านั้นก็ตั้งอกตั้งใจภาวนา ถ้าวันไหนสมมติว่าเออแปดค่ำสิบห้าค่ำเนี่ย เรา วันบางทีไม่ว่างเออก็ไม่ว่ากันถึงจะแปดค่ำสิบห้าค่ำไม่ว่าง เอออันนั้นก็เราก็ต้องทำการงานทำงานไป แต่ถ้าแปดค่ำสิบห้าค่ำเนี่ยเราต้องหาโอกาส เออไม่ว่างตลอดไปจะได้เหรอ เออเราต้องหาโอกาสเนี่ยจากนั้นเราก็เนี่ย ภาวนา เนี่ยแหละหลวงพ่อเองอยากจะให้ภาวนานะ ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะ เรื่องภาวนาเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เออเรียกว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นมาได้อย่างไร ก็คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระอนุตตรท่านตรัสรู้ตรัสรู้อะไร ท่านภาวนา ที่โคลนต้นโพในวันเดือนหกเพ็ญนั่นแหละ อันนั้นคือต้นตระกูลของพุทธศาสนาก็คือท่านภาวนาเพราะนั้นพวกเมื่อท่านภาวนาได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วท่านจะในเรื่องบัญญัติเรื่องทานเรื่องศีล เรื่องกฎระเบียบ เรื่องต่างๆเนี่ยมากมายออกมา แต่ต้นตอจุดประกายที่แรกคือหนึ่ง คือเรื่องภาวนา พระองค์ทำพระทัยใจของพระองค์ให้เข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตใจพระองค์สงบเป็นหนึ่งแล้ว เกิดญาณทัศนะเกิดฌานจากนั้นก็ได้ รู้ ปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสาวัคยญาณตามลำดับนะ สรุปแล้วก็คือได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่โคลนต้นโพ ท่านก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นท่านนั่งภาวนา เพราะนั้นพวกเรา ถึงจะให้ทานรักษาศีลหรือปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม อย่างอื่นก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าเรื่อง <coughs> จิตภาวนาเนี่ย ให้ถือว่าเป็นหัวใจ <coughs> เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเพราะนั้นขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์นะ ถึงอย่างไงก็ให้ภาวนา ถึงจะมากจะน้อยก็ให้ภาวนาวันละห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีถ้ามีโอกาสก็นั่งเป็นชั่วโมงนะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ เราต้องมีการนั่งภาวนา ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ธุระการงานอย่างเดียวก็ไม่ใช่ไม่ถูกนะ เมื่อมีโอกาสเราก็เร่งนั่งภาวนา เราต้องหลบหลีกปลีกตัว หาอกหาหาสถานที่เหมาะๆที่วัดของเรามีตั้งมากนะ ที่วัดของเรามีมากสถานที่ภาวนา ที่หลบที่หลีกที่เลี่ยงเรื่องภาวนา ที่หลังวัด เราจะไปอยู่กุฏิหลังไหนไปปัดกวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วก็นั่งภาวนา กี่ชั่วโมง ได้เวลาหนึ่งค่อยออกมา แล้วก็นะ เมื่อมีโอกาสนั่งอีกเดินจงกรมอีก ให้ค่าว่า เราต้องทำเป็นยกๆนะ เออไม่ใช่ว่าวันไหนกับวันเก่าไม่ใช่นะลูกหลานนะการภาวนา ถ้าควรจะเร่งเร่งเออข้าพเจ้า จะไม่คุยจะไม่พบ จะไม่ ส่งจิตออกไปนอกละจะให้จิตใจอยู่กับตัวเองตลอดวันนี้ วันที่เท่านั้นชั่วโมง เราก็นั่งภาวนานะ เมื่อนั่งภาวนาจิตใจเข้าสู่ความสงบ เป็นหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง นั่นแหละทีนี้การเห็นผลการทำจิตใจให้สงบครั้งหนึ่งเท่านั้นแหละ ต่อไปมันจะสืบเนื่องแล้วทีนี้เหมือนกับเรา ไปหาเงินไปไปขุดทองได้นะ แล้วไปขุดเพชรนิลจินดาได้ขึ้นมาก้อนนึง เเราก็มีกำลังใจแล้วทีนี้ต่อไปเราก็พยายามทำให้มากๆทำให้ติดต่อนอเนื่องไปเรื่อยทีนี้ มันจะเห็นผลไปเรื่อยๆนะทีนี้ อ๋อ ทีนี้เราก็ เมื่อภาวนาจิตใจเข้าสู่ความสงบได้แล้วนะ เออแต่ทางโลก เราก็ขยันมันขยัน เออเราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลย เออการทำมาหาเลี้ยงชีพ เออเพราะว่าเรายังเลี้ยงชีพเรายังมีกินเรายังกินยังใช้ปัจจัยสี่อยู่ เราจะปล่อยปละละเลยจุดนั้นก็ไม่ได้ถ้าเป็นฆราวาสนะ แต่ทางด้านจิตใจเราก็เสาะแสวงหา สรุปแล้วก็คือได้ทั้งสองอย่าง ทั้งโลกิยะทั้งโลกุตระนะเออโลกิยะก็คือทรัพย์สมบัตินะ โลกุตระคือเราเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ จะได้เป็นพระอริยะบุคคลพระโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์ เออเราก็ไม่เคยลดละทางนี้แต่ทางการทำมาหาเลี้ยงชีพ เราก็ไม่เคยลดละ ทำทั้งสองข้างทั้งสองฝ่ายนะ อันนี้ทางว่าทำได้อย่างนั้นดีนะลูกหลานนะ ทางว่าเรา ข้างใดข้างหนึ่ง แต่ทางว่าเรามาปฏิบัติธรรม มุ่งมั่นทางธรรมก็ได้แต่เราต้องมาบวช เป็นชีหรือเป็นพระ ตัดภาระทางโลกเลยอันนั้นโอ้เลิศประเสริฐนะ พอเรามุ่งมั่นมาทาง ทางนี้ ทางอัตทางธรรม ทางโลกก็ไม่รู้เราจะไปมุ่งหาอะไร มุ่งหาอะไร พอเสาะแสวงหาทรัพย์ได้มากขนาดไหนก็เถอะไม่มีใครเอาไปได้เอาไปด้วยได้สักคน มีแต่ทิ้งไว้ทั้งหมด เพราะนั้น การเสาะแสวงหาทรัพย์นะครับเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อเลี้ยงตระกูล เพื่อเลี้ยงครอบครัว ที่เรายังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าว่าเราออกบวช หนีไปปฏิบัติธรรม เราก็ปล่อยปะ ละเลยจุดนั้นมุ่งหวังมุ่งหวังต่ออรรถธรรม เพื่อหาทางพ้นทุกข์จะทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร เพราะเกิดแก่เจ็บตายของพวกเรามนุษย์ชาติของเราเนี่ย ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้อยู่แล้ว เพราะนั้นให้มองดูมองดูคนอื่นๆมองดูรอบด้าน มองดู ตั้งแต่ปู่ย่าตายายของพวกเรา แล้วก็มามองดูเรา เปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบเรา จากนั้นก็เนี่ย ประกอบคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศล ถึงร่างกายของพวกเราถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะ อาหารดีขนาดไหนสมบูรณ์ขนาดไหน เเมื่อเลี้ยงไปแล้วก็เห็นแต่ความแก่ความเจ็บความตายในที่สุดนะ เลี้ยงร่างกายเนี่ยไม่เห็นแต่มีเจริญรุ่งเรืองไม่เห็นจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเสร็จสวยงดงามไปข้างหน้านะไม่มีนะลูกหลานนะที่หลวงพ่อพูดทางนี้ให้ทางนั้นให้ฟังให้สังเกตนะ เลี้ยงร่างกายเนี่ยเลี้ยงอาหารดีขนาดไหนก็เถอะ เลี้ยงเข้าไปก็แก่ เจ็บตายในที่สุด ให้เลี้ยงหัวใจให้เลี้ยงธรรม ถ้าเราสะแสวงธรรมเข้าสู่จิตใจ ถ้ามีสมาธิธรรมปัญญาธรรมเข้าสู่จิตใจ ในหลักของพุทธศาสนาท่านว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเพราะนั้นในพวกเรา คณะทาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกคนนะเรื่องจิตภาวนาเป็นเรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนา เรื่องอย่างอื่นก็เป็นบริวาร เรื่องบริวาร อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเบื้องต้นว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ท่านนั่งขัดสมาธิ ที่โคลนต้นโพธิ์พระทัยใจของพระองค์สงบ จากนั้นก็เกิดญาณทัศนะ ระลึกชาติหนหลังได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ จากนั้นก็อาสาวกยญาณจุตูปปาตญาณอาสาวกยญาณ ได้ตรัสรู้แล้วท่านจึงเป็นได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านจึงบัญญัติเรื่องทานนะ บัญญัติเรื่องทานบัญญัติเรื่องศีล บัญญัติเรื่องกฎระเบียบต่างๆจึงเป็นพระพุทธศาสนาจึงมีพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ขึ้นมา ก็คือนับ หนึ่งคือพระองค์นั่งขัดสมาธิที่โคลนต้นโพในวันเดือนหกเพ็ญนั่นแหละตั้งแต่หัวค่ำ นั่นแหละคือนับหนึ่งฮะเออพอนับหนึ่งเสร็จแล้ว นับถึงสามใช่ไหมล่ะ ปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ เออแปลว่านับสาม ออกจากสามแล้วทีนี้นับนะเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเรื่องกฎระเบียบเรื่องวินัย เ เรื่องศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ถึงจะถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็เถอะนะก็นับมาออกมาจากหนึ่งนะ ถ้าไม่มีจุดนั้นนะที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้นะ พุทธศาสนาไม่มีเลย ไม่มีพูดง่ายๆเพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสรู้นี่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ วันนั้นแหละจึงมีพระพุทธศาสนาเพราะนั้นเราจึงถือว่าการภาวนาเนี่ยเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตอนนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพเพ
ติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี ทีขายุโก ภาวะอภิวา
ทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากะเต อาจาราสุปฏิทิตา สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังทิตัง สังเขปาสาโดยัสสติอุชุปุตัญจนัสนัง อันดาลิโตติตังอาโหอาโมคันตัสสะชีวิตัง ทัสสมาสัทธานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อานุยุนเจตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมบามุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต